สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ คนที่ห่างหายไปตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้าง คนที่เขาห่างหายไป เขาเป็นอย่างไรบ้าง แล้วเขาคิดถึงคุณไหม เขาคิดอย่างไร รู้สึกอย่างไรกับคุณ เรามาดูว่า ตอนนี้สถานการณ์ของเขาเป็นอย่างไร คนที่เขาห่างหายไปตอนนี้ สถานการณ์ชีวิตเขาตัวเขาเป็นอย่างไร พระรามกับนางสีดา พลังงานที่อ่อนไหวนะ ในความรัก ความลังเล ความอ่อนไหว ห้วงแห่งความรัก มีความรัก แต่ไม่แน่ใจ ไม่มั่นใจ ลังเล เพ้อฝัน จินตนาการไม่สามารถบังคับเหตุการณ์ต่างๆได้ดังที่คิด วิตกกังวล นี่ก็อ่อนไหว เทพจันทร์ อ่านเดาใจได้ยาก แล้วเขาต้องคิดต้องเลือกต้องตัดสินใจให้เด็ดขาด โดยเฉพาะเรื่องความรักตัดสินใจไม่ได้ วุ่นวายใจ พระนารายณ์บรรทม ทรงสุบรรณ การเอาชนะกัน เขากับคุณ แต่มองดูแล้ว เขาทำอย่างไร เทพเสาร์ ตอนนี้เขา ดู เขาเป็นอย่างไรบ้าง อ่อนไหว ไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองอะ มีความ เหมือน ฝัน เพ้อฝัน อ่อนไหว ไม่แน่ใจ ไม่มั่นใจ ลังเลใจ อยู่ในห้วงแห่งความจินตนาการ โดยเฉพาะเรื่องความรัก คิดเรื่องความรัก แล้วเหมือนความรัก ถ้าเป็นตัวเขาเองอะ เหมือน การงานอะ อยู่ในการจินตนาการ งานเหมาะกับการจินตนาการ การเพ้อฝัน ความอ่อนไหวอะ จินตนาการ มาจากความคิดจินตนาการ ให้เป็นประโยชน์อะ ใช้จินตนาการของเขาเป็นประโยชน์ แต่ทำอาชีพเหมาะคือในการบันเทิง การละคร เขียนบทละคร ศิลปิน เขา เพราะเขาอยู่ในความ มีความรับผิดชอบ ละเอียดรอบคอบ มีภาระหน้าที่ต้องรับผิดชอบอะ ไม่สามารถตัดสินใจต่างๆได้ โดยเฉพาะเรื่องความรักนะ ดูพลังงานอ่อนไหวมาก ความคาดหวังในความรักไว้สูง แล้วเขาเหมือนความรักเขาชอบเปรียบเทียบ ใช้เวลาบางครั้งก็ดูเหมือนจริงจังกับคนรักความรัก ทำให้กดดันทั้งคนที่เขารักและคนที่เขาคบด้วย แล้วเขายังมีความเผชิญนะ เหมือนเขาเผชิญเรื่องราวมากมายอะเข้ามา ต้องอดทน ต้องเหมือนระมัดระวังในการใช้ชีวิต ต้องต่อสู้ ต้องใช้ความรอบคอบ กับเหตุการณ์ต่างๆ เรื่องราวต่างๆ เข้ามาในชีวิตเขา ในหลายๆเรื่อง เหมือนเขายังมีพลังงานของความรับผิดชอบ การเผชิญหน้ากับอุปสรรคปัญหาต่างๆ ที่ทำให้เขารู้สึกว่าโชคชะตาเข้ามาในตอนนี้มากมายหลายเรื่องอะทำให้เขาวิตกกังวลอะอยู่ในห้วงแห่งความผิดหวังเสียใจ กลุ้มอกกลุ้มใจ วุ่นวายใจในหลายๆเรื่องเข้ามา ต้องใช้ความรอบคอบ ต้องใจเย็นๆ ค่อยคิด ค่อยแก้ไข แล้วก็อยู่ที่เขาต้องตัดสินใจนะ มีเรื่องตัดสินใจให้เด็ดเดี่ยว เด็ดขาด มั่นคง ยังอยู่ในการตัดสินใจไม่ได้ หรือเขามีภาระหน้าที่ต้องรับผิดชอบอะ ภาระที่แบกรับ ต้องตัดสินใจ นี่ก็เป็นความพลังงานชะตากรรมเขาอะความสำเร็จอันยิ่งใหญ่และงดงามสำเร็จ แต่ก็ยังอ่อนไหวกับชะตากรรมอะที่เขาต้องเผชิญทำให้เขาวุ่นวายวิตกกังวลกับเหตุการณ์ที่ผ่านมา และปัจจุบันอนาคตจะทำอย่างไร ต้องเผชิญต้องใช้ความสุขุมรอบคอบ เขาดูค่อนข้างคิดมาก บางครั้งคิดมากกับเรื่องต่างๆมาก อ่านเดาใจได้ยาก สมถะ มีความสมถะเรียบง่าย ต้องตัดสินใจให้เด็ดเดี่ยวมั่นคง ดูเขาวุ่นวายวิตกกังวลในความรับผิดชอบ เขามีความรับผิดชอบนะ การงาน วิตกกังวลในชีวิต เรื่องงาน เรื่องเงิน ความรัก โดยเฉพาะความรัก วุ่นวายใจมากๆ ตัดสินใจไม่ได้ แล้วเขา แต่เขาต้องการสร้างครอบครัวที่อบอุ่นนะ เป็นพลังงานที่ความรักที่มั่นคง แต่เขาอ่านเดาใจเขาได้ยากกับเรื่องความรัก ยากต่อการทำความเข้าใจถึงนิยามของความรักเขาได้อะมีความลับมากมายที่เก็บไว้ในใจ เพราะบางทีเขาชอบเหมือนทุ่มเทให้กับคนรักความรักจนลุ่มหลง คาดหวังในชีวิตคู่ คาดหวังกับความรักไว้สูง กลายเป็นการกดดันตัวเขาเองและคนที่รัก และเขากดดันคุณนะ เพราะมีพลังงานเป็นคู่ เป็นคู่ แต่เขาก็เจอคู่แท้ หรือไม่คุณกับเขาเมื่อห่างหายกันไป ก็จะกลับมาเป็นคู่กันได้นะ ก็เป็นคู่ เพราะกว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวังรักที่ต้องใช้เวลาต้องผ่านอุปสรรคขวากหนาม หรือเคยผิดหวังเสียใจมาก่อน เขาเคยผิดหวังเสียใจมาก่อน แล้วเขามาพบกับคุณ แล้วเขาว่าคุณคือคู่แท้ แต่เขาจะเจอคู่แท้ พลังงานคู่แท้นี่ก็เป็นคู่ในเรื่องความรัก เพียงแต่เขาต้องลดทิฐิ ลดความคาดหวัง การให้อภัย เพราะมีพลังงานของความทิฐิ ไม่ยอมกัน แล้วพลังงานตัวเขาอ่ะ ก็ยังอยู่ในห้วงต้องคิดต้องเลือกต้องตัดสินใจ แต่เขาว่าเขาอ่ะ ถ้ามีคนรักความรัก แต่งงานเขาต้องการความประสบผลสำเร็จในชีวิตในเรื่องงานเรื่องครอบครัว แล้วก็ มั่นคงในความรัก แต่เป็นความรักเขานะ แล้วระหว่างคุณกับเขาเนี่ย หรือคนที่เขารักเขาคบด้วยอ่ะ จะเป็นเหมือน ทะเลาะเบาะแว้งง้องอนกันอยู่ตลอดเวลา มีปัญหา ชีวิตคู่อยู่ตลอด แล้วเขากับคุณห่างหายคุณไป แต่เหมือนเขาก็ยังรู้สึกดีๆกับคุณ แต่การเอาชนะกัน เพราะพลังงานตัวเขาอ่ะยังวุ่นวายวิตกกังวลอ่ะ ในเรื่องความรักมากๆ แล้วเขาก็วิตกกังวลในเรื่องงานเรื่องเงิน เรื่องอนาคต ต้องเผชิญเพราะเขามีพลังงานความละเอียดรอบคอบนะแต่เขาเก่งเรื่องงานนะมีความรู้ความสามารถวางแผนชีวิตนะเรื่อง เหน็ดเหนื่อยกว่าจะได้มาซึ่งทรัพย์สินเงินทองกว่าจะประสบผลสำเร็จและเขามีความอดทน เพราะเผชิญอะด้วยความรอบคอบแต่ไม่ว่าเขาจะเผชิญอะไรเข้ามาในชีวิตเขาโดยเฉพาะความรักเขาสามารถก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆไปได้ เรามาดูเพิ่มอีก เขา เป็นอย่างไร สถานการณ์ คนที่ห่างหายไป พระพิรุณเริ่มต้นใหม่คิดค้นค้นพบสิ่งใหม่ๆ ค้นคว้า ท้าวเวสสุวรรณ ใช้เหตุและผลการตัดสินใจ ด้วยความรอบคอบความยุติธรรม ความสุข พระนางเบญจกัลยาณี ใจบุญใจดี ดูพลังงานตัวเขา เป็น เขาถ้าเขาจะมีคนรักความรักหรือเขาต้องใช้เวลานะ ใช้เวลาเขาเคยผิดหวังเสียใจมาก่อนทำให้เขาคิดพินิจพิจารณาใช้เวลา ในเรื่องความรักหรือระหว่างคุณกับเขาน่ะพลังงานที่ใช้เวลา แล้วเขาจะเข้าใจหัวใจเขาว่าเขารักคุณ ว่าเขาคิดถึงคุณเมื่อไกลเมื่อห่างเมื่อจากกัน เมื่อมีอุปสรรคปัญหาความรักทำให้ใช้เวลาเพราะคุณมี เป็นโลกส่วนตัวทั้งคุณและเขามีความเป็นตัวของตัวเองนะแล้วเขามองว่าต่อไปเขาจะ ใช้เวลาพินิจพิจารณาให้รอบคอบแล้วก็ใช้เวลาในการคบในการศึกษาเรียนรู้นิสัยใจคอกับคนรักเพื่อให้แน่ใจให้มั่นใจเพื่อความมั่นคง นะแล้วตั้งกฎเกณฑ์ในเรื่องความรักไว้สูง นะที่สุดก็จะสมบูรณ์สุขสมหวังต้องการสร้างครอบครัวที่อบอุ่นสัมผัสทางกายที่อบอุ่นให้ความรักความผูกพันกับคนรักครอบครัวแบบอบอุ่นยิ่ง นะเขาวางแผนชีวิตนะพินิจพิจารณาต้องการความมั่นคงนี่ก็เริ่มต้นใหม่หรือเขากำลังคิดเริ่มต้น ค้นคว้าค้นพบสิ่งใหม่ๆการงานการเงินนะเวลาที่เขาหรือเขาทุ่มเทให้กับงานเงินที่ผ่านมา การหาเงินการทำงาน นะแล้วถึงเวลาแล้วที่เขาจะประสบผลสำเร็จหรือไม่ตอนนี้เขากำลังเป็นช่วงแล้วแต่ละคนละท่านอะเริ่มต้นค้นคว้า ค้นพบการงาน นะ แล้วใช้ทักษะความรู้จากความสามารถของเขาสั่งผลงานการงานเพราะงานเขาจะติดขัดในช่วงแรกๆเมื่อ งานเขาเสร็จสิ้น ทั้งเงินและงานเข้ามาแบบ ไม่ขาดสายละแล้วก็พบกับความมั่นคง ในการงานการเงินเหน็ดเหนื่อยก่อน แล้วเขาก็เหมือนความยุติธรรมพินิจพิจารณาตัดสินใจจะทำอะไรลงไปด้วยความรอบคอบให้ผิดพลาดน้อยที่สุด ที่จะเข้ามาในชีวิตเขาไม่ว่าเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักเพื่อให้ความสุขแล้วเขาว่าเขาจะทำให้ชีวิตเขาพบกับความสุขสุขสบายอุดมสมบูรณ์สะดวกสบาย แล้วเขาเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ ธรรมะตามเชื่อมั่นในหลักศีลธรรมอันดีตามหลักศาสนา ที่เขานับถือ อยู่แบบสมถะเรียบง่าย พอเพียง สนใจในศาสตร์หลักศาสนา เพราะใจบุญใจกุศล ผู้ให้ผู้เสียสละด้วยความเต็มใจอะ และพัฒนาตัวเขาให้ไปในทางที่ดี เพราะตอนนี้ พร้อมที่จะเผชิญอุปสรรคขวากหนามเหน็ดเหนื่อยฝ่าฟันอุปสรรคมากมาย ณตอนนี้หรือชีวิตเขามั่นคงในระดับหนึ่งนะแต่ถ้าเขาเหน็ดเหนื่อยต่อสู้ฝ่าฟันอะพลังงานที่มั่นคง ประสบผลสำเร็จ แต่ไม่ได้มาด้วยความบังเอิญมาด้วยความอดทนการฝ่าฟันอุปสรรคขวางหนามมากมาย ด้วยความ มีจุดมุ่งหมายมีแรงใจที่เข้มแข็งอดทนเดินไปสู่เป้าหมายอย่างแน่วแน่มั่นคงอะ ไม่ว่าเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักเพื่อให้ผิดพลาดน้อยที่สุดแล้วพบกับความสุข พอตอนนี้เขาก็ยังดูวิตกกังวล ต้องตัดสินใจ อยู่ที่เขาตัดสินใจแล้วเขาก็ตัดสินใจด้วยความมั่นคงเด็ดเดี่ยวมั่นคงนี่ก็ความยุติธรรมเพราะชีวิตเขาก็อ่อนไหวกับชะตากรรม ขึ้นขึ้นลงลง แล้วเขาพร้อมที่จะต่อเพราะใบนี้คู่กับไพ่ที่ดีความยุติธรรมถือตาชั่งพินิจพิจารณาด้วยเหตุและผลในการตัดสินใจจะทำอะไรลงไป มีเหตุผลมีความถูกต้องเป็นธรรมความยุติธรรมต้องการความยุติธรรม ในการตัดสินใจในเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักเรื่องการใช้ชีวิตเพื่อให้มีความสุข ดูเหมือนเขา ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรชีวิตเขา พบกับความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ถ้าเป็น พลังงานตัวเขาเองเนี่ย จะประสบผลสำเร็จนำความร่มเย็นมาให้กับคนรอบข้าง เพราะเขาเป็นคนใจดีใจกว้างเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อน ให้ความร่มเย็นแก่คนที่เขารักหรือมอบให้คุณเพื่อนคนรอบข้างอะในครอบครัว บุกเบิกทำอะไรใหม่ๆกิจการใหม่คิดใหม่ทำใหม่ประสบผลสำเร็จมาจากความรู้ความสามารถของเขาเพราะใบสรุปก็ดีอะความสุขความอุดมสมบูรณ์ แล้วเรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขาหมายเลข22หมายเลข2หมายเลข18หมายเลข7หมายเลข12หมายเลข11หมายเลข10หมายเลข4หรือไม่ก็เกิดวันพุธหรือไม่ก็เกิดราศีตุลหรือเกิดเดือนตุลาคมหรือไม่ก็เกิดปีกุลหรือไม่ก็เกิดวันเสาร์หรือไม่ก็เกิดวันจันทร์ สถานการณ์ตัวเขาตอนนี้ พบกับความมั่นคง ความยุติธรรมความสุขความอุดมสมบูรณ์พระนาง เบญจกัลยาณีความสงบร่มเย็น แล้วเรามาดูว่าเขา คิดถึงคุณไหม คิดอย่างไรกับคุณ คิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ นิ่ง คิด คิดถึงนะ แต่นิ่ง คิด ลึกซึ้ง ลึกลับ ซับซ้อน ยากที่จะเข้าใจ นิ่ง พินิจพิจารณาหาทางออก หาเหตุผล ในการเรียนรู้นะ เพราะเขานิ่ง นั่งนิ่ง พินิจพิจารณา ค้นหาทางออก ศึกษาเรียนรู้ การพูดคุยติดต่อมาหา พระเทวฤาษี ความไม่เที่ยง พระอินทร์ คิดถึงนะเนี่ย นิ่ง คิด พินิจพิจารณา ใช้สติปัญญาความสามารถทบทวนอะทำความทบทวนแก้ไขปัญหาต่างๆ อย่างละเอียดรอบคอบสุขุมเยือกเย็น แล้วก็อดทนรอเวลาที่เหมาะสม พินิจพิจารณา หาทางออกด้วยตัวเขาเอง แต่เป็นคนที่จิตใจกล้าหาญกล้าแกร่งไม่กลัว อุปสรรคขวางหนาม พินิจพิจารณาตรึกตรองใคร่ครวญใช้เวลานะ แล้วเขานิ่ง ๆ คิดทบทวนนะ เหมือนเขาคิดถึงอดีตที่ผ่านมาปัจจุบันด้วยอนาคตต่อไปข้างหน้าเขาว่าทุกอย่างไม่เที่ยงแท้แน่นอน มีรัก ไม่รัก มีทุกข์ มีสุข มีดี มีร้าย หมุนเวียนเปลี่ยนแปลง จากผิดหวังก็เป็นสมหวังได้ สมหวังผิดหวังอะทุกอย่างไม่เที่ยงแท้เกิดขึ้น ในความรัก เขาทบทวน เขาคิดรู้สึกเหมือนเขาทำความเข้าใจในความรัก แล้วเขาว่าคุณน่ะทุ่มเทให้กับการงาน